Thank <laughs> you.

สวัสดีค่ะอามค่ะสว,ส, <S <S สวัสดีค่ะไอติมนะคะสวัสดีค่ะ นนับเงินนะค gonna find you. What you สวัสดีค่ะชื่อน้ำนะคะสวัสดีค่ะจ๋าค่ะเลิฟเอฟซีแก๊งนะคะ เลกี้มากับเพื่อนๆเราเอซีค่ะ